กลับไปกันต่อนะคุณคะในเบรกที่สองของรายการของเรานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะ เอ็น เค เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มเซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณให้กลับมาสู้กับเขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บได้เหมาะสำหรับใครจริงๆเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแต่คนที่ควรจะทานนี่ก็คือคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคุณผู้ชมนะมีภูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะเร่งทำให้เซลล์ของเรากลับมาฟื้นฟูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลนะฮะทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งกล่องซื้อสองกล่องลดไปเลยห้าร้อยบาทเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาท ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ มากันที่ข่าวต่อไปเลยแล้วกันนะครับใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยามตัดพ้อ เจอเพจปลอมหากินง่ายโปรโมทเว็บพนันนะฮะออกมารับงานไม่ไม่ถอยกันเลยทีเดียวสำหรับใบเตยสุธีวันนะครับเพราะว่าเธอต้องหาเงินผ่อนบ้านด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยแล้วก็ต้องสู้คดีด้วยหลังจากน้องลุกน้องชายชี้แจงว่าพี่สาวต้องรับงานเยอะเพราะว่าผ่านมาหกเดือนเนี่ยลุกดูแลบ้านลุกนี่ก็หมดตัวเลยนะคะเงินที่เก็บเอาไว้คือหมดตัวเลยนะคะโดยล่าสุดนะครับใบเตยได้ออกจาก ได้ออกได้ได้นอกจากจะได้โพสต์คิวงานช่วงส่งท้ายปลายปีแล้วเนี่ยอย่างแน่นๆไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวยังเจอเรื่องให้เสียอารมณ์อีกนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับไปเจอเขาบอกว่านำรูปไปหากินนะครับจนใบเตยเนี่ยต้องออกมาโพสต์เลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ก็เรียกว่า fake นะคะ fake ภาษาอังกฤษแปลว่า fake ภาษาไทยก็คือโกหกทั้งเพนะคะโดยเจ้าตัวก็ได้แคปภาพนะเป็นเพจปลอมนะในอินสตาในไอในอินสตาแกรมอ่าไออันนั้นในอินสตาแกรมเหรอเขียนว่า fake ตัวใหญ่ๆพร้อมนะคะวอนให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน report นะคะด้วยนะคะโดยใบเตยได้มีการโพสต์รูปเพจปลอมพร้อมระบุข้อความว่าเพจปลอมพวกนี้หากินง่ายและยังรับโปรโมทเว็บพนันอีกด้วยนะคะทุกวันนี้มีคดีเดียวไม่พอนะคะยังต้องมานั่งเสียเวลากับพวกเพจพวกนี้อีกแย่มากรบกวนช่วยกันแชร์ report ให้ให้หน่อยนะคะเออนะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะก็ ที่ว่าไม่น่าจะใช่ใบเตยแล้วน่าจะเป็นเพจปลอมจริงๆนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเธอคงไม่ได้เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ตอนนี้ทำงานหนักค่ะทำงานหนักเพราะว่าต้องหาเงินผ่อนบ้านเดือนละสี่แสนเฉพาะบ้านเดือนละสี่แสนแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ลูกจะต้องเข้าโรงเรียนด้วยแล้วก็ไอ้น้องชายลุกเนี่ยเงินที่เก็บไว้ก็หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินปั้นเงินกันใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้คดีดังอีกหนึ่งคดีนะคะนั่นก็คดีของลุงพลนั่นเองนะคุณผู้ชมนะหลายคนก็ลุ้นระทึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงจะจะจะฟ้องหรือไม่ฟ้องหรือว่ายังไงจะมีความผิดหรือจะไม่มีความผิดไหมนะฮะล่าสุดนะเป็นอีกหนึ่งคดีที่สร้างมหากาพย์ให้กับสังคมนะคะสำหรับคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตบนภูเขา ข่าวภูเหล็กไฟนะคะตั้งแต่ปีหกสามหลายปีแล้วนะหลายปีแล้วซึ่งผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหานั่นก็คือลุงพลกับป้าแตนนะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็จะเป็นการฟังคำพิพากษาของศาลนะคะรู้สึกจะเป็นศาลชั้นต้นใช่ไหม ศาลชั้นต้นนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนคำฟังคำสาบานใช่ไหมที่เคยสาบานไว้ว่ามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะเขาบอกว่าลุงพลที่เขาบอกตอนนี้รวยมากนะคะหนึ่งคำสาบานครั้งนี้เนี่ยนายชัยพลนะคะซึ่งตรงกับวันที่วันที่สองกรกฎาคมปีหกสามที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารระบุว่าหากข้าพเจ้ากระทำผิดต่อชมพู่จริงขอให้ทำลายชีวิตข้าพเจ้าและขอให้มีอันเป็นไปในเร็ววันด้วยเถิดนะคะสองในวันที่เก้ากรกฎาคมปีหกสามที่วัดถ้ำภูผาเอกนะคะภูผาแอกนะคะระบุว่า ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นในการตายของน้องชมพู่ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าจงวิบัติจงชิบหายขอให้ข้าพเจ้าตายโหงไปกับน้องชมพู่ด้วยนะคะอันนี้เป็นคำคำสาบานของลุงพลนะคุณผู้ชมคะซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะเราอัดรายการกันอยู่นะคะสามในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมปีหกสามที่ถ้ำนะคะภูผาแอกนะคะระบุว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการตายของเด็กหญิงอรวรรณนะคะหรือน้องชมพู่ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญด้วยนะคะอ่ะนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาต้องรู้กันเดี๋ยวเย็นวันนี้ตอนบ่ายๆก็รู้กันแล้วนะคะว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะคะชะตาชีวิตจะเป็นยังไงจะรอดหรือร่วงนะคะจะรอดหรือร่วงเขาบอกว่าถ้าเขาไม่รอดต้องจำคุกเขาก็จะประกันตัวสู้คดีต่อไปในศาลอุทธรณ์นะฮะเพราะว่าบ้านเราสู้กันสามศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกานั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะก็ต้องติดตามกันวันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะพอๆกับหวยเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะ เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณดูแลเซลล์ของคุณด้วยภูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะเหมาะสำหรับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายเสริมสร้างเซลล์ของคุณให้แข็งแรงสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไม่ต้องกลัวนะคะใครสนใจก็หนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่องเนี่ยปกติมัน ห้าพัน บาทลดพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเบอร์เดิมเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ